สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของส่วนประกอบต่างๆของพืช รวมทั้งหน้าที่ต่างๆของส่วนประกอบต่างๆของพืชนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันไปแล้วเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกัน ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ก็จะมีส่วนต่างๆของร่างกายของส่วนประกอบที่แตกต่างกัน นักเรียนคิดว่าส่วนประกอบต่างๆที่มันแตกต่างกันเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้กันในหน้าที่และส่วนประกอบต่างๆของพืชค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เราจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่และส่วนประกอบของพืชนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วแต่ละส่วนนั้นทำหน้าที่เหมือนกันไหมนะคะเราไปดูกันเลยนะคะนี่ก็คือรูปอะไรคะรูปต้นมะเขือเทศถูกไหมเรามาดูทีละส่วนว่าพืชนะคะ ทุกชนิดนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นส่วนประกอบ ส่วนแรกก็คืออะไรคะวงกลมนี้ก็คืออะไรคะ รากนั่นเอง ส่วนที่สองตรงนี้เลย ก็คือส่วนของ ลำต้น ส่วนต่อไปก็คือส่วนของอะไรคะ ดอก เมื่อมีดอกก็ต้องทำไมคะ มีผลนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดู ส่วนสุดท้ายก็คือต้องมีทำไมคะ มีใบนั่นเอง อันนี้คือรูปพืชจริงๆ และอันนี้คือต้นอะไรคะ เป็นพืชชนิดหนึ่งก็คือต้นพริกใช่ไหมคะ ต้นพริกก็มีส่วนประกอบ 5 ส่วนหลักๆ เลยเหมือนกันนะคะ ก็คือเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบนไป มีราก มีลำต้น ใช่ไหมคะ มีใบ มีดอก และมี ผลนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆ เลยส่วนประกอบของพืชจะประกอบด้วย 5 ส่วนด้วยกันนะคะ เรามาดูส่วนประกอบแต่ละส่วนและก็หน้าที่ของมันนะคะ รากใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรากพืชชนิดต่างๆนะคะ เพราะคุณครูบอกแล้วว่าพืชทุกชนิดต้องมีรากนะคะ อันนี้จะเป็นรากของต้นบีทรูทนะคะ นี่ก็จะมีลักษณะเป็นหัวๆแบบนี้เลยอยู่ใต้ดินจะเป็นรากที่เอาไว้สะสมอาหารนะคะ เพราะฉะนั้น คนก็จึงนิยมนะคะ เอามารับประทานนะคะ บีทรูทก็ลักษณะคล้ายหัวแครอทอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรากใต้ดินเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากของต้นอะไรลูก ต้นหอมนะคะ พืชนะคะ ทุกชนิดนักเรียนจะเห็นว่ามีรากเพื่อทำหน้าที่อะไร ดูดซึมน้ำและ สารอาหารต่างๆ ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่าง
ส่วนต่อไปก็คือของ
ๆลำต้นสะกดพร้อมกันนะคะลออำลำ ตอโอ นอตนต้นไม้โทต้น ลำต้นนะคะ ส่วนที่ถัดจากรากเลยก็คือลำต้นนะคะลำต้นอันนี้เป็นยกตัวอย่างก็คือลำต้นของพริกลำต้นของพริกจะมีลักษณะ มีสีเขียวแข็งและตั้งตรงลำต้นนี้ก็มีหน้าที่ของมันเหมือนกันนะคะลำต้นนอกจากลำเลียงน้ำและอาหารจากรากแล้วนะคะทำหน้าที่ส่งต่อจากรากใช่ไหมคะลำต้นยังทำหน้าที่นะคะชูกิ่งก้านใบให้ต้นไม้ได้รับแสงแดดที่เพียงพออีกด้วย อันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะลำต้นของต้นมะเขือเทศเห็นไหมคะส่วนใหญ่ลำต้นของต้นไม้ทุกชนิดก็จะมีลักษณะแข็งนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของมันเลยก็คือทำให้ลำต้นตั้งตรงแล้วก็ชูกิ่งก้านใบอย่างนี้ได้ดีนะคะอันนี้ก็เป็นลำต้นของดอกกุหลาบนะคะอันนี้ลำต้นของมะนาวนะคะคือส่วนของ อะไรคะบอ ใบไม้สระไอไม้มงก็บอไอใบนั่นเองนะคะส่วนของใบนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะใบของพริกนะคะก็จะมีสีเขียวเป็นรูปรีรีแบบนี้เพราะฉะนั้นพืชแต่ละชนิดก็มีใบเหมือนกันแต่จะมีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันแต่หน้าที่ของใบนั้น เหมือนกันแน่นอนก็คือใบมีหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง สังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารเหมือนกันเพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆสังเคราะห์ด้วยแสงยังไงก็คือพืชนะคะจะรับแสงนะคะแสงไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือแสงอื่นๆใดๆก็ตามนะคะ รับแสงอาทิตย์มาเสร็จปุ๊บนะคะแสงอาทิตย์ส่องลงมาที่ใบ ใบเนี่ยมีหน้าที่ลักษณะเหมือนห้องครัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มากนะคะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะทำหน้าที่นะคะสร้างอาหารโดยการใช้แสงนั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างใบอันนี้ก็จะเป็นใบอะไรคะอันแรกนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันนะคะเป็นพืชสมุนไพรบ้านเราก็คือใบกระเพราใช่ไหมคะอันนี้ใบอะไรคะใบตองหรือใบกล้วยนั่นเองอันนี้ใบพลูนะคะอันนี้เป็นใบอะไรที่สามารถเอามาทำเครื่องดื่มได้นะคะก็คือใบอะไรคะใบเตยใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของใบของพืชชนิดต่างๆนะคะจะเห็นว่าส่วนใหญ่เลยนะคะใบของพืชชนิดต่างๆจะเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่ามีคุณสมบัติที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารให้กับพืชนั่นเองแค่แตกต่างกันตรงที่รูปร่างนะคะรูปร่างจะแตกต่างกันแต่การทำงานหรือหน้าที่เหมือนกันนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของใบ ต่อไปนะคะก็เป็นส่วนของดอกส่วนของดอกนั้นอันนี้ยกตัวอย่างเป็นดอกพริกนะคะจะมีลักษณะสีขาวมีกลีบซ้อนกันนะคะพืชส่วนใหญ่ที่มีวิวัฒนาการที่สูงขึ้นแล้วนั้นจะมีดอกเพราะพืชชนิดใดที่มีดอกย่อมมี ผลนะคะค่ะก็จะเห็นว่าก่อนที่ผลไม้หรือพืชผักต่างๆจะมีผลได้ก็ต้องมีดอกนะคะเพราะฉะนั้นดอกก็เหมือนกันค่ะดอกของพืชแต่ละชนิดอาจจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันแต่หน้าที่ของมันเหมือนกันแน่นอนก็คือช่วยในการผสมเกสรนะคะจนทำให้เกิดผลนั่นเองนะคะก็คือ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะดอกก็จะมีแบบสีสันหรือกลิ่นต่างๆนะคะที่มันแตกต่างกันออกไปเช่นดอกกุหลาบจะมีสีสันที่สวยงามบางชนิดมีกลิ่นหอมมากๆเลยเพราะอะไรเพื่อดึงดูดเจ้าแมลงนะคะเข้ามาดูดน้ำหวานนะคะเพื่อที่จะทำให้เกสรของดอกนั้นผสมกันจนเกิดเป็นผลอันนี้นักเรียนจะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นดอกมะเขือพวงใช่ไหมคะดอกมะเขือพวงก็จะมีลักษณะคล้ายพริกเลยใช่ไหมคะแต่ก็จะมีหน้าที่เหมือนกันเลยก็คือทำหน้าที่ผสมเกสรนะคะเพื่อทำให้เกิดเป็นผลนั่นเองนะคะค่ะในส่วนของผลนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นผลของอะไรคะของพริกนะคะ ถ้าเป็นพริกนะคะถ้ามันแก่จัดแล้วมันก็จะมีลักษณะที่เป็นสีแดงนะคะแต่ถ้ามันยังอ่อนๆอยู่มันก็จะเป็นสีเขียวนี่ก็คือตัวอย่างของผลพริกนั่นเองนะคะผลพริกก็จะมีลักษณะยาวอย่างนี้เลยนะคะค่ะ นอกจากผลพริกแล้วก็ยังมีผลชนิดอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นผลของมะเขือนั่นเองเมื่อออกดอกนะคะได้ผสมเกสรเสร็จแล้วนะคะก็จะออกเป็นผลค่ะอันนี้ก็เป็นของขึ้นชื่อของปากช่องของเราเองก็คือผลของน้อยหน่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นผลนะคะแต่ละชนิดเกิดมาจากสิ่งเดียวกันเลยก็คือเกิดมาจากดอกนั่นเองเมื่อดอกได้ผสมเกสรเสร็จปุ๊บนะคะก็จะกลายเป็นผลนะคะซึ่งในผลนั้นจะมีเมล็ดนั่นเองซึ่งหน้าที่ของเมล็ดหรือผลเนี่ยสามารถนำไปขยายพันธุ์ของพืชต่างๆได้อีกโดยที่เราเอาเมล็ดไปปลูกแต่ว่าถ้าอันนี้เป็นเมล็ดพริกนะคะที่มีความที่ยังไม่แก่ใช่ไหมคะเป็นเม็ดพริกเขียวๆอยู่เลยอันนี้เม็ดมันก็ยังอ่อนยังไม่สามารถนำไปปลูกได้นะคะ ก็ต้องเป็นเม็ดพริกแก่ๆเหมือนกันนะคะนักเรียนเคยกินน้อยหน่าเคยกินมะเขือใช่ไหมคะภายในก็จะมีเมล็ดแต่ต้องให้เมล็ดมันทำไมคะ แก่เต็มที่ก่อนถึงจะสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเมล็ดพืชนะคะ ก็จะมีเมล็ดของมะเขือนะคะถ้านักเรียนเคยเห็นเนาะก็เป็นพืชผักนะคะตามท้องถิ่นของเรานะคะสามารถหาได้อย่างง่ายเลยอันนี้ก็เป็นเมล็ดของน้อยหน่านะคะก็สามารถนำไปขยายพันธุ์เอาไปปลูกได้นะคะอันนี้ก็เป็นเมล็ดของแตงโมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นผลไม้หรือผลของพืชทุกชนิดนะคะจะมีเมล็ดภายในเพื่อทำไมคะหน้าที่ของมันเลยก็คือเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของพืชเลยมีอยู่กี่ส่วนคะ5ส่วนด้วยกันนะคะ เริ่มจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ส่วนแรกก็คือรากนะคะ เป็นส่วนที่งอกออกจากเมล็ดก่อนส่วนอื่นเลยนะคะ ก็จะเจริญ ลงสู่ดินนะคะ รากจะมีหน้าที่ยึดลำต้นนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ดูดน้ำแร่ธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินนะคะ ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองส่วนต่อไปก็คือส่วนของลำต้นนะคะลำต้นก็จะมีกิ่งก้านสาขาแยกออกจากลำต้นไปนะคะ ค่ะ ส่วนของลำต้นนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ต่อจากรากเลยนะคะ ทำหน้าที่นะคะลำเลียงน้ำและอาหารต่างๆ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของใบใช่ไหมคะ ใบนะคะ เป็นส่วนที่ ยื่นออกมาจากกิ่งก้านหรือลำต้นจะมีลักษณะสีเขียวเป็นส่วนใหญ่เลย มีหน้าที่สำคัญเหมือนห้องอาหารเลย ก็คือทำหน้าที่สร้างอาหารให้กับพืชเอง นอกจากพืชจะได้รับสารอาหารจากดินแล้ว ก็ยังสามารถสร้างอาหารในตนเองได้ เพราะฉะนั้นพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์มาก สร้างอาหารให้ตนเองได้นะคะ ไม่ต้องมานั่งกินเหมือนเราค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ถัดจากใบก็จะเป็นอะไรคะดอกก่อนที่จะพืชต่างๆจะมีผลได้มันก็ต้องทำไมคะ ออกดอกใช่ไหมออกดอกเพื่อ การสืบพันธุ์การขยายพันธุ์นั่นเองก็คือนักเรียนที่คุณครูบอกไปแล้วว่า จะเห็นว่าดอกแต่ละชนิด บางทีก็มีสีสันสวยงาม บางทีก็จะมีกลิ่นหอมเพื่อทำไมคะล่อแมลงมาผสมเกสรนั่นเองเพื่อให้เกิดอะไรคะเพื่อให้เกิดเป็น ผลนะคะ ภายในผลก็จะมีเมล็ดที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้นะคะ นี่ก็คือนะคะส่วนประกอบต่างๆของพืชนะคะ ในชีวิตประจำวันเรามีพืชต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูยกตัวอย่างเช่นมีต้นพริกต้นมะเขือ เพราะฉะนั้นนะคะใบงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะสำรวจพืชในบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ ช่องแรกก็คือชื่อพืช เช่นเมื่อกี้คุณครูสำรวจไปคือต้นอะไรคะ พริกใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเขียนพริกตรงช่องนี้นะคะ พอ รอ อิ กอ พริก พริก มีรากไหมคะ มี ลำต้นมีไหมคะ มี ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราก็เรียนไปแล้ว มีใบไหม มีก็ติ๊กถูกไป มีดอกใส่ มีผลไหมคะ มีใช่ไหมลูก มีเมล็ดไหมคะ ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพริกมีส่วนประกอบต่างๆทำไมคะ ครบทุกส่วนเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้นักเรียนไปสำรวจพืชบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งตารางไปในไลน์อีกทีนึงนะคะ จากกิจกรรมวันนี้สรุปได้ว่าอย่างไรคุณครูมีกรอบคำให้อยู่3กรอบก็คือกรอบคำว่าลำต้น กรอบคำว่าส่วนต่างๆนะคะ และกรอบคำว่า ดอกนั่นเองสามกรอบเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าพืชแต่ละชนิดจะมีอะไรคะ จะมี ก็คือเอาคำว่าส่วนต่างๆมาใส่ จะมีส่วนต่างๆนักเรียนก็ใส่ ส่วนต่างๆนะคะ ส่วนต่างๆได้แก่ ราก รากถัดไปก็คือลำอะไรลำต้นใช่ไหมคะ ถัดจากลำต้นนะคะก็จะเป็นใบ และบางชนิดนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็จะมีอะไรคะกรอบสีชมพูเอามาใส่ก็คือมีดอกใช่ไหมคะเมื่อมีดอกก็ย่อมมีอะไรคะลูก มีผลและเมล็ดตามมานะคะ นี่ก็คือ สรุปจากกิจกรรมนะคะ ส่วนต่างๆของพืชนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนะคะหน้าที่และส่วนประกอบต่างๆของพืชนะคะ เป็นยังไงคะพืชก็จะมีส่วนประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบดอกผลนะคะ แต่ละส่วนนะคะจะมีหน้าตาไม่เหมือนกัน และหน้าที่ก็ยังแตกต่างกันไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนนะคะ ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าทุกส่วนคือสำคัญหมด เช่นเดียวกันกับร่างกายของเราใช่ไหมคะร่างกายของเราจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมเช่นเรามีอวัยวะ32ส่วน เช่นถ้าเราขาดหัวไปได้ไหมไม่ได้นั่นก็คือเสียชีวิตแล้วใช่ไหมถ้าเราขาดแขนไปข้างนึงล่ะคะก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ทุกส่วนนะคะของร่างกายทุกส่วนของพืชนะคะล้วนมีความจำเป็นและมีหน้าที่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้นะคะก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการดูแลต้นไม้หรือดูแลพืชนะคะในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าส่วนต่างๆของพืชนั้นมีความสำคัญมีหน้าที่ที่แตกต่างกันทุกส่วนทำงานร่วมกันหมด จะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย